สวัสดีครับวันนี้อ่าก็เป็นวันเสาร์นะครับ พาน้าชายติดใจนะครับ กลับมาเล่นน้ำอีกรอบนะนะ พอดีผมอยู่ข้างบนแล้วเสียงน้าชายว่าได้แล้วได้แล้วไม่รู้อะไรนะครับ ก็เตรียม gripper มาช่วยแกอยู่กลางแม่น้ำเลยครับ ให้เหนื่อยอีกแล้วต้องลุยน้ำอย่างเงี้ยฮะ สวัสดี เย้เย้เย้ มาแล้วรอแป๊บนึงแงบแงบ <laughs> น้ำลึกนะครับ นี่ตอนนี้ก็ระดับอกผมแล้วนะครับเนี่ย ประมาณ ประมาณอกได้นะครับ แรงอยู่ฮะ โอ้ยมาโดนมาโดนน้ำแรงอีกนะชายลืมลงหัวหัว เออ โอ้โหนะชายไม่ได้ตรงตรงนี้ตรงนี้แรงต้องเดินขึ้นหลุดแล้ว โอ้ ผมไม่ได้หลุดแล้วเนี่ยหลุดล่องแล้วเนี่ย ก็ทุลักทุเลหน่อยครับมือถือถ่ายครับกล้อง โกโปร ขายไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกัน generation ใหม่ โอ้โหนะไปไม่ได้ เดี๋ยวผมเข้าข้างในอีกรอบนึงก่อนโอ้โหน้ำแรง โอ้ ไม่ไม่ได้ดิตรงนี้เดินไม่ไหวครับ โหออกมาช่วยหรือเป็นภาระเขาเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ รอผมแป๊บนึง อึ๊บ โหอย่าบอกน้ำแรงมากครับ ไม่ยอมเหรอ ของน้าชายบอกว่าเข้ามาสองรอบแล้วนะครับแล้วก็ไม่ยอมตอนนี้ผมจะยอมนะครับเพราะน้ำมันแรง น่าจะเดินได้แล้ว โอ้ไม่เห็นน้าชายเลย เอาออกไปสักไกลเลยอ่ะ โอ้โอ้ อ่ะมาผมยืนได้แล้ว โอ้ย โอ้ย ผมต้องออกไปหาน้าชายซะมั้งเนี่ย ให้ดูนะครับนี่คือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ เอสองฝั่ง อ่าโอเค ยืนได้แล้ว รอบที่สามไปแล้วนะครับ โอ้ย ไม่ได้เสียงตื่นเต้นนะเสียงเหนื่อยฮะ กว่าจะลุยออกมาเจอ สามนาทีนี่ไม่ได้มาดูน้าชายนะผมลุยออกมาจากฝั่งนู้นนะฮะ
ต้องไปตัด
อ่าโอเค
ไม่ขึ้นเหมือนกัน
มาถึงแล้ว
ไม่ยอมลง
ไม่มีอะไรแล้วน้าชายตรงนี้มีแต่มีแต่ทรายแล้ว นี่ต้องห่วงมือ gripper แงบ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 
แล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วให้ฟังเสียงรอบ เนี่ยกล้องผมไม่ยอมโฟกัสอีก โดเรมอนใส่มาทีไรโดนทุกทีอะ
เสื้อหมาน
มันอาจจะตกใจว่าที่ผมลุยน้ำมา
อืม แต่ว่ายาวขยับลงไปก็น่าจะ
แต่เห็นเห็นตัวยังว่าอะไร
ยังไม่
ยังไม่เห็นใช่ไหม
นึกว่าขึ้นสามมันวิ่งขึ้นอ่ะ
มีสับบ้างไหม มีสับยึกยักยึกยักมั้ย
อารมณ์นี้ยังไงก็โอ้
ย้ายหลุดนาฝันร้ายนะ
ยังไม่ยอมเข้าอ่ะดูดิดูดิดูปลายกัน
<laughs>
ไปอย่างเดียวเลยว่ะนะ Sam
เอาเอาเอาผมให้น้าชายวันนี้ยอม
เนี่ย เกี่ยวปะวะ
โอ้โอกาสเกี่ยวน่าจะยากนะชายเบ็ดเดี่ยวอะ
ไม่แน่ครับ
แต่ถ้ามันเล่นอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยกลัวอะไรเพราะมันไม่เข้าในฮะ
เกี่ยวเทโพ
เข้าในกลัวสายพาดหินอย่างเดียว
แต่มันวิ่งไม่ตัด มันวิ่งกลาง
เหนื่อยแล้วนะชายดูแล้ว
ไม่สอดหรอก
มานี่แล้วนะครับใกล้แล้ว
สายช็อคโผล่แล้ว
ช็อคโผล่แล้วมาดูกันนะครับว่าอะไร
จะออก ออกแล้ว ตื้อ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 
ไหลเป็น ไหลไปตามกระแสน้ำเลยฮะ
ไม่ไหลมันขึ้นนู้นน่ะ
มาแล้ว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 
ไม่ได้ตามน้ำนะ
ลุ้นกันลุ้นกันครับ
เฮ้ย เฮ้ยไปรถ ไอ้สัตว์
อืมพูดไม่เพราะเลย
โอ้
เหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วไปช็อกแล้วเนี่ย ปล่อยวิ่งอ่ะ
เอาปล่อยนะฮะ ปล่อยให้วิ่งไม่ใช่ปล่อยเลยนะครับ เงียบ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 หลอคีบเงียบเงียบ โหน้าชายออกไกลน้าชายปล่อยมันไกลไปแล้ว
เออ
ผมว่าเดี๋ยวมันออกกลางแล้วไปเจอข้าวเก่า ข้าวเบ็ดลาวเก่าเดี๋ยวจะยุ่ง ผมว่าน่าถ้าถ้าเป็นเทโพก็คงเต็มเต็มอ่ะเข้าน่าจะเข้ามุมปากเหนียวเหนียวอ่ะ ถ้าเกี่ยวหรืออะไรน้าชายหย่อนอย่างเงี้ยผมว่าหลุดไปแล้ว
เขย่าเขย่าปึ๊กก็แบบ สาย
อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
สายมันจะเปื่อยเนี่ยไม่มีสวิงอะถ้าสวิงมันช็อตได้ตั้งนานแล้ว
โอ้ยนี่มั่นใจใน gripper ผมผมคีบมาเป็นร้อยแล้วเนี่ยแงบแงบเนี่ย
สุดตีนที่หาย
ผมว่ามันใกล้เราไปแล้วมันตกใจ โอ้โห ดูออกนะครับ อื
แต่สายขาวแล้วจะสุดเลย
ม
สายเริ่ม ซีดสายซีดเข้าเลย
ช็อกโผล่แล้วช็อกโผล่อีกรอบนะรอบนี้รอบที่สี่แล้วมั้งเนี่ยออกเนี่ย
สี่ ถ้าออกอีกก็ห้า
ดูแล้วไม่ช่อนทะเลก็เห่าฉลามนะครับ <laughs> ช่อนทะเลมีหลายก๊อกใช่ไหมอันนี้ก็หลายก๊อกนะครับก๊อกที่สี่อะ
ขึ้นแหละงัด
เดินหาน้าชายเดินหาผมว่าเดี๋ยวถ้ามันลึกอะเราจะยืนลำบากเดี๋ยวเผื่อมันว่ายเข้าหาตัว
งัดแบบสู้ ถอยได้ปะ
นี่อยู่ๆขนาดนี้ผมว่ากำลังกำลังเห็นเห็นมันนะ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ยืนเหมาะเพราะน้ำนิ่ง
เพราะถ้าหลุดไปเดี๋ยวมันวิ่งเข้ามาแบบ <laughs> วิ่งเข้าวางขา <laughs> สู้เขาหน่อยเจ็ดนาทีแล้ว
สองคลิก
เจ็ดนาทีผมลุยออกมาก็สี่แล้วอะ
ปรับปรับเข้าสองคลิกนะเบรก ไม่ไหลแล้ว
น้ำมันแรงอ่ะดูครับน้ำแรงมากครับเนี่ย ปลาตัวสองโลก็บวกไปสัก สองสาม <laughs> แรงน้ำ
แต่ถ้า
เริ่มเริ่มมีอาการเมื่อยละ
แต่จะรู้สึกเสียใจเวลาที่ปรับเบรกเข้าแล้วแบบปลาขาด
เอาล่ะถ้ามันเป็นของเรามันก็เป็นของเรา
ไม่เข้าแล้ว
เบี้ยวโฮโพบึก ที่ไหนได้ไอ้ฝาหม้อนะชาย
ลมเมื่อวะ
<laughs> ฝาหม้อร่อน
ถ้าสายมีสองนะปั๊มแม่ง หนึ่งนะ
อันนี้เหมือนน้าชายปั๊มปั๊มก็ไหลอ่ะ มันยังอยู่นะ
เหนื่อยไม่เป็นนี่วะ
ถึงกับเอ่ยปากแล้วนะครับว่าเหนื่อยไม่เป็นแล้ว <laughs> ยิ่งงัดยิ่งไหลนะชาย
เออใช่ดิ ขออีกสองคลิก
มีเรือก็เล่นยากพูดถึงถ้าขึ้นเรือตามนะหมายถึงว่าถ้าถ้าแบบเจอใหญ่ๆอ่ะเพราะว่ามันมีโอกาสไปไปพาดพาดหินไงมันมีหินกองสูงบ้างต่ำบ้าง
จะตึงไฟวะน่ากลัวที่หายออก
น้าชายเดินเดินขึ้นมาหน่อยดีกว่าผมว่ามัน เดี๋ยวมันน้ำแบบ ถึงคอแล้วถ้ามันวิ่งเข้าหาเงี้ยมันอันตราย นั่นแหละกำลังเนี่ยยืนแถวผมเนี่ยกำลังกำลังโอเคสวยดี เออได้อยู่ ก็ผ่านไปแปดนาทีแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเจ้าตัวก็ยังไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับแต่ขึ้นน้ำสองสองรอบ สองครั้ง ตอนที่โดนตอนแรกนะไม่ไม่ไม่ทันได้เห็นเพราะผมลุยกลับเข้าไปเอามือถือมา ถึงแล้วนะครับ ใกล้ใกล้แล้ว
นี่ไง
เห็นไหมพอพอใกล้ถึงมันเข้าหาเนี่ยเห็นไหมนะชายวายมาหาผมแล้ว เฮ้ย
แกอย่าหนีสิ
<laughs>
แกคนขี้แกหนีป่า
น้าชายใกล้มากไปผมเสียว
ไม่ เอาแม่นแม่นขอแม่นแม่น
โอ้โถผมนี่ไม่มีพลาด ผมก็เสียวนะชาย งัดขึ้นหน่อยดิปะโถ
ไม่ขึ้น
แล้วยิ่งใกล้หาผมผมเออให้มันอยู่อย่างนั้นผมยังเดินไปหามันง่ายกว่า
อ่ะโอ้โหแน่นอน
โอ้โหเห็นแล้วนะครับนี่
เข้าปากเลย ใหญ่กว่าวันนั้นจริง
เดี๋ยวชายงัดหน่อยไม่ลอยไม่ลอย
ใหญ่กว่าหน่อยนึงว่ะ
ไม่ได้ใจเย็นใจเย็นถึงแล้ว <laughs> โหมือเราก็สั่นจังวะ ไม่ได้นะชายเดี๋ยว
โอ้ยไซส์ดีว่ะ
เรียบร้อยนะครับ
ไซส์ดีนะ
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย โอ้ยนี่เข้าเต็มเลย
มันจะมีสามกว่าสี่ได้ป่ะอุ้ยห้าได้ป่ะวะนะแทน
โอ้ โหไซส์ดีนะครับไซส์นี้ผมว่าสามสี่ turn แน่นอน
เนี่ย ว้า
<laughs> เป็นไงครับวันนี้
ปั้นมาเพื่อสิ่งนี้เลยเหยื่อตัวนี้
อ๋อสุดยอดครับ stream แม่น้ำครับตัวนี้เดี๋ยวออกจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ ถ้าช่างถ้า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 คนทำว่างอะนะ <laughs> คนทำช่วงนี้ยังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่
ไปเข้าฝั่งกันครับ
โอเคเดี๋ยวไปเก็บภาพนิ่งกันครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ